ครับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับผม นี่ก็ออก พาออกก็เบิ้งเขานะครับผมอยู่ทงหน้านะครับผม เขา
พ่อคิมอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เอียงอะ
อันนี้อ่ะ
ดอกไม้โอ้สวยเลย เขาอยู่ทงหน้านะครับผม เขางามครับปีนี้ น้ำบ่ท่วมครับผม เขาเต็มเลยครับผมสุด ตูหูลูกตาเลยครับ หน้านะครับ อันนี้ พี่ชายเป็นคนเฮ็ดนะครับ ผู้หนุ่ยเป็นคนเฮ็ด ทั้งหมดนะครับผม จ้างคนเกี่ยวนะครับนี่ จ้างคนเกี่ยว เพราะว่า เขา งานนี้พี่ชายเป็นเฮ็ดเป็นไอ้ ข้าวเหนียวนะครับผมข้าวเหนียว ก็ราคาบ่ดีนะครับผมราคาบ่ดี ข้าวงามนะครับผม งานนี้สิจ้าง จ้างจ้างเพิ่นเกี่ยวนะครับผม คนเกี่ยวกับรถเกี่ยวนะครับ อันนี้น่าจะรถเกี่ยวแหละครับพี่ชายเพิ่นน่าจะเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวนะครับ แต่ตรงนี้เพิ่นว่า เอาไว้ถ้ากินนะครับ ก็เลยได้จ้างคนเกี่ยว คันเอารถเกี่ยวนี่ มันจะไอ้ เขาจะบ่ค่อยงามปานใดนะครับผม
พ่อลองกัดแล้วมันอร่อยอ่ะ
กัดอะไร
กัดอันนี้อ่ะมันอร่อยมาก
อืม กัดข้าวเหรอ
ใช่ อร่อยมากเลย
ราคาคนกับกับรถเนี่ยก็
พ่อกินแล้วหนูด้วย
รถเกี่ยวกับสูสูสูสีกันนะครับผม แต่ถ้าคนเกี่ยวมันจะได้ผลผลิตที่ ที่เต็มกว่านะครับ แล้วก็พวกยงพวกหญ้าเวลาเราไป เอาไปใส่ไอ้รถสีเนาะ มันก็จะเป่าดีกว่ากันนะครับผม
ดอกไม้
เขาก็จะบ่ตกหล่นหลายนะครับผม เขาก็จะ
ตัวเป็นเนี่ย
ก็จะเหี่ยหน่อยนะครับผม
นี่นะ
เป็นราคานะครับผมต้อง เอาไปถ่ายกินนะครับ ทางนี้พี่ชายเพิ่นก็สิขายเอาทุนคืนนะครับ
พ่อกินลายหนูด้วยฮะ
เอ้าย่างมาติล่ะ <laughs>
เล็กน้อยยังวะ
เอาหมดนี่เลยบ่ยายนี่ได้บ่นี่ เอาหมดนี่เลยได้บ่นี่
โอ้ย
ไปเกี่ยวได้
เกี่ยวได้
<laughs>
ว่ามันง่ายหน่อยดีที่ไม่ออกมางานหนึ่งพะนะ
ก็งานเดียวนี่นี่
เดี๋ยวว่ามันงานเดียวงานน้อยๆเนาะฮะ ว่ามันลุกขึ้น ลุกปอกไข่นั่น
บ่ก็งานนี่ล่ะข้าว ข้าวเหนียวไว้ถ้ากิน
จ้าเอ๋คนสวยมาแล้วจ้า
เออ เกี่ยวข้าวช่วย ตา เฮ้ย โอ้ยทางเทิงมีแต่หญ้าตัวนี้
ไอ้ตรงนี้มันนี่
แก้วใครวะ
อืม ฮะ
เยี่ยวย่าอ่อง
อืม
ย่าหนูไหม
แล้วอันนี้ของใครอ่ะ
ของหนูน่ะละ
คันเราเกี่ยวแบบนี้นะครับผมเอ่อเฮ็ดเป็นฟ้อนเนาะ สมัยโบราณก็พากันเฮ็ดแบบนี้หมดนะครับบ่มีรถ
เฮ็ดแบบนี้ล่ะแต่
คือการเป็นการตากไว้ในตัวนะครับนี่เฮ็ดไว้จั่งซี้แล้วยามเวลาเรามากู้มันก็สิแห้งนะครับผม ข้าวก็สิบ่เหี่ยหลายคือรถเนาะครับ บัดนี้
บ่ได้คิดเฮ็ดคนเดียว รถมันบ่ได้ที่รถมันเฮียเครื่องต่อเครื่องมันดิ
อืม ครึ่งต่อครึ่ง ข้าวเหี่ยครึ่งหนึ่งบัดนี้
เครื่องนึงบ่ได้เครื่องนึง
จ้าง จ้างเพิ่นเกี่ยวให้จ้างคนมาเกี่ยวให้ก็เพิ่นก็ คันเทียบกับรถก็สิอาจสิ สูสีกันนะครับผมกับกับค่ารถเกี่ยวก็อาจสิอันก็ แต่ว่า <coughs> เราก็ต้องมาเก็บมากู้นะครับหม้องนี้
มันเหมือนเหมือน ทำงานคือ
เสียดายข้าว
คือหมดเที่ยว
พ่อพิมจะไปได้ไหมอ่ะ
สองเที่ยสามเที่ยคนละ
เสียดายแต่ราคาเนาะ
ไปก่อนนะ
บ่เป็นราคาเลย โอ้มันพอเกี่ยวหมดแล้วตัวนี้ ทางล่างนี่ รถบ่มีนะครับรถ
มันบ่มีเกี่ยว
แข่ง เลี้ยงหมดแล้วนะครับทุ่งนา จักจักมื้อยายแล้วนี่ เอาคือบ่เอาสามกันมีมีพอสามบ่
กลัว
บักยักษ์ก็น้องบ่เกี่ยวติยาย เนี่ย ข้อยเห็นมาสาม
ยายยายรถยางเหือ
ติเอาว่ามาสามมาสามก็มาสามโลด มื้อแรกก็จะเอาสองก่อนมื้ออื่นต้องเพิ่มมาอีกก็ได้ อืม เออ ฉีดวัคซีนก็สิบ่ได้อีก
ไป
ไปไส
ไป ไปตามหนู
มื้อละจักบาทนี่คนคนคนละจักบาทก็สามร้อยติ เออ จ้างเพิ่นก็คนละสามร้อยนะครับ อืม พอได้ให้อั่น พี่น้องเพิ่นมีรายได้นำเนาะเฮ็ดแบบนี้ คันจ้างแต่รถเกี่ยวก็คนก็บ่มีได้มีรายได้ นะครับคันจ้างเพิ่น ก็มีรายได้ได้ <coughs> ได้เฮ็ดงานได้มีเงินครับ อันที่จริง ปกติแถวนี้ก็ มีแต่เกี่ยวเอานะครับแต่แต่สมัย
เอาอันนี้ไม่ใช่หนูทำไมอ่ะ
สิบ กว่าปีขึ้นหลังยี่สิบปีขึ้นหลังนะครับ บ่ทันได้ว่ามีรถเกี่ยวเนาะคนมันก็เปลี่ยนแปลงไปในไอ้ ความเจริญนะครับผมแต่ว่าในในความเจริญ มันแฝงมาด้วย มันแฝงมาด้วยค่าใช้จ่ายนะครับผมค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ผลผลิตนะครับ ข้าวเหี่ยแน่นอนครับครึ่งต่อครึ่งครับถ้ารถเกี่ยว สมัยแต่กี้นาทุ่งนี้นี่ บ่ได้มีข้าวหลายปานนี้นะครับ บ่ได้มีข้าวหลายปานนี้ ตอนนี้ปรับ นาเพิ่นปรับ พื้นที่ ตรงนี้เป็นหนองนะครับนี่ มีแต่หญ้าเลยครับตอนนี้ สมัยแต่กี้บ่เคยมีหญ้าหลายปานนี้นะครับพวกนี้โอ้ หญ้านี่มันมาแต่ไสซั้นเดะ นำเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือเปล่าครับผม นำเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือเปล่า ตอนแต่กี้บ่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 มีนะครับผม หว่าน ทุ่งนี้ตกกล้าเนาะครับผม งานนี้ตกกล้านะครับ หลกมาดำได้หมดนานะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็หว่านเอานะครับผม หว่านนี่โอ้เบิ่งหญ้าครับ ค่าแปดบาทนะครับผมข้าวเจ้า ข้าวเจ้าราคาแปดบาท ข้าวเหนียว ห้าบาทมั้งครับนี่ แต่ข้าวเหนียวเอาไว้ถ้ากินเองครับเพราะว่าบ้านเราก็กินแต่ข้าวเหนียว คันแม่นว่า อิหยัง
หนู
ว่าอยากมานำพวกเฮ็ดหยัง เสียดายนะครับผม เสียดายราคานะครับ เพิ่นน่าจะ ให้จัก สิบบาทนะครับ คันสิบบาทก็สิพอ เหลือนะครับผม พอเหลือ ทุกอย่างเฮ็ดมันก็ต้องมีเหลือมีกำไรนะครับ อันนี้ก็จวนทุน จวนทุนนะครับผม เหลือก็ บ่หลายบ่คุ้มนะครับผม ใช้เวลาการใช้เวลาการทำทำนะครับ การไถการหว่านจนกว่าสิเป็นข้าวมาได้นี่ก็
พ่อชิมดอกไม้หนูอ่ะ เข้าไปใกล้ๆตรงนู้นอ่ะหนูอ่าน
นั่นนะครับผม ใช้เวลาหลายเดือนนะครับผม
พ่อไม่ไปหนูจะลงไป
เฮ็ดนาหลายหลายจั่งซี้ คันแม่นราคาดีก็ พอได้มีเงินเหลือเงินเก็บ ใช้หนี้ใช้สินนะครับ แต่ถ้ามันซั้นมันก็
หนูจะพา
คันแปดบาทนี่ก็ ต้นทุนเท่าใดนะครับผม ต้นทุน
กิน
ทุนสูงครับ น้ำมันสูง รถเกี่ยว รถเกี่ยวเขาก็ เอาสูงครับ บ้านผมนี่เกี่ยวไร่ละเจ็ดร้อยนะครับ ข้าวจั่งซี้นี่นะครับผม เกี่ยวไร่ละเจ็ดร้อยนะครับผม
ถ้าไหนก็หาไม่เจอ
ข้ออ้างก็คือว่าน้ำมันแพงอยู่แล้วครับผม ก็ถูกต้องครับ น้ำมันแพง ค่าเกี่ยวก็ต้องแพงครับผม แถวอื่นบ่รู้ว่าเกี่ยวกันราคาเท่าใดนะครับ บ้านผม อยู่ที่ เจ็ดร้อยนะครับผม
น้องก็หามัน
เจ็ดร้อย ทุกอย่างมันลงอยู่กับ กับชาวนานะครับผม ชาวนาเป็นคนรับหมดนะครับผม ค่าปุ๋ย ค่าข้าวปลูก ค่าน้ำมันอิหยัง ค่าจ้างเกี่ยวอิหยัง แพง เขาก็ปรับขึ้นนะครับผม เขาก็ต้องปรับขึ้น แต่ว่าข้าวนะครับผม ข้าวนี่ ข้าวนี่ต้องยอมนะครับผม แก่ไปโรงสีเขาว่า ซื้อเท่านี้เด้อ ก็ต้องขาย ครับผม บ่คือรถเกี่ยวเดะครับผม รถเกี่ยวเขาว่า เจ็ดร้อยก็ต้องเจ็ดร้อย ปุ๋ย เขาว่าแปดร้อย เก้าร้อยก็ต้องแปดร้อยเก้าร้อย ข้าว แปดบาท ห้าสิบ แก่ไปฮอดเขาว่าข้าวบ่งาม แปดบาท ก็ต้องแปดบาทนำเขา บ่มีสิทธิ์เลือกครับ บ่มีบ่มีสิทธิ์เลือก เจ้าบ่ขายเจ้าก็แจกกลับ ครับผม แค่นั้น แต่ว่าเงินต้องใช้หนี้ครับ ปกติหน้าตรงนี้มันมันสิน้ำท่วมนะครับผมทุกปี ปีนี้บ่ท่วมนะครับผม บ่ท่วมก็สิพอเห็นเขานะครับผม แต่ก็ <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าน้ำท่วมอยู่ครับพอได้เห็นเขา มันผลผลิตของอ้ายเพิ่นนะครับผม อ้าย เพิ่นก็เป็นครูเพิ่นก็มาเฮ็ดนะครับ ครูหนุ่ย ของงามคักดีครับผม สุดนี้ครับรถเกี่ยวนี่มักขนาดแล้วครับเขาตั้งสี่ เขาตำบัดเดียวครับผม
หนูขอโทษ
ตรงนี้ทางทางนี่ก็อยู่ประมาณเกือบ เกือบ แปดไร่แล้วมั้งครับนี่ เจ้านี่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งบ่พอชั่วโมงครับเขาเดินเอารถเกี่ยวนะครับผม ทางนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียว งานนี้ ไปแต่กินครับผม ข้าวดำกับข้าวหวานนี่ต่างกันนี่ครับผมเบิ่งนะครับผมเบิ่งลำต้นนะครับ ถ้าข้าวดำนี่เป็นกอนะครับลำต้นใหญ่ยอดห่วงใหญ่นะครับอันนี้มัน ข้าวหว่านนะครับเพิ่นพากันหว่านหมดแล้วครับบ่มีคนดำเลยครับ เป็นวิธีแบบใหม่ นะครับผมก็บ่เป็นหยังก็พอได้อยู่
พ่อกิมหนูจะขึ้นรถแล้วนะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับผมผู้ใดสนใจรถหกล้อก็มีอยู่ครับคันหนึ่ง ตอนนี้ นี่ก็มาถ่ายให้เบิ่งนะครับผมทงหน้า ของงามๆนะครับเมืองมหาสารคามครับ
หนูไม่ได้รองเท้ามาด้วย
สวัสดีครับ